สวัสดีค่ะ อ่านสืออยู่กับ No Matter What นะคะ นี่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มใหญ่สำหรับเด็กเล็กๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวอักษรน้อยแล้วก็รูปน่ารักนะคะ เดี๋ยวดูรีวิวข้างหลังก่อน นี่ยืมจาก ที เค Park ขอบคุณนะคะ หนังสือน่ารักมากๆเลย เราเรายืมหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าชื่อเรื่องเลย No Matter What ก็เข้าใจว่าเออไม่ว่ายังไงเราก็ยังรักเขา ซึ่งมันใช่อย่างนี้จริงๆ แล้วก็สำหรับคำนิยมจากสำนักพิมพ์อื่นๆนะคะ ก็แบบดีมากๆเลย Instant Childhood Classic A Brilliant Gem of a Book The Literary Equivalent of a Big Hug นี่ อ่านหนังสือไปก็เหมือนได้กอดลูกไป ซึ่งเราก็กอดจริงๆนะ เออ แล้วลูกก็กอดแขนเราแน่นน่ารักมากเลยตอนเราอ่านเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ เล่มบางแค่นี้เองนะคะ รูปสวยแล้วก็ตัวอักษรน้อยนะคะ สำนักพิมพ์ Bloomsbury นะคะ ในเล่มนี้เขาจะแทนชื่อจิ้งจอกตัวใหญ่ว่า large และตัวเล็กว่า small ซึ่งมันน่ารักตรงที่ว่าอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ เจ้าตัวใหญ่เนี่ย ก็คือคนเลี้ยงนั่นแหละ อยู่กันสองตัวแม่ลูกหรือไม่ก็พ่อลูกนะคะ เจ้าตัวเล็กก็บอกเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราแบบคือเราโมโหอะโมโหปงแปงปงแปงเลยเราก็แบบปุงปังปุงปังแล้วลูกก็หัวเราะคิกคักชอบนะคะ นี่แบบคือโมโหมากแล้วก็แบบโห dark สุดๆเลยทำลายข้าวของ แล้วคุณยังจะรักฉันไหมอะไรเงี้ยยังจะรักหนูไหม รักสิไม่ว่าจะเป็นยังไงก็รักนี่ถ้าเป็นหมีล่ะเล่นต่อ <laughs> เล่นแม่เล่นพ่อต่อละอ่าถ้าเป็นหมีอะรักไหมก็ยังรักอยู่นี่ยังเอาอาหารมาให้แล้วถ้าเป็นกลายเป็นแมลงล่ะสูดนี่ยังรักไหมยังฮักไหมนี่รักนะคะ ก็ยังซุกนอนกอดอ่านหนังสือนิทานให้ฟังแม้ว่าจะทำนิทานขาดจะเป็นตัวน่าเกลียดหรือตัวน่ากลัวอะไรขนาดไหน นี่เอาแล้วอาบน้ำจอมอยู่อ่ะเล่นต่ออีกสนุกอ่ะถ้าเป็น crocodile ล่ะรักไหมยังรักไหมกลัวไหมนี่โอ้โหเอาดอกไม้มาวางบนหัวให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย I hug you close and tight and tuck you up in bed each night โอ้โห น่ารักอบอุ่นมากเลยนะคะ ถามต่อถ้าของเล่นเออเหมือนเหมือนของเล่นเขาพังเขาก็แบบเอ้ยแล้วความรักพังได้ไหม ซ่อมได้ไหม ถ้าพังแล้วซ่อมได้ไหม ต่อได้ไหม โอ้โหอุ้ยฉันไม่เก่งขนาดนั้น แต่ว่ารู้แค่ว่ายังไงก็รักเธอเสมอตลอดไป โอ้โห น่ารักเหลือเกินอ่ะถามต่ออีกขี้สงสัยมากเลยตัวเล็ก แล้วถ้าเกิดเราตายไปล่ะ ความรักมันจะไปต่อไหมอืม นี่ก็เลยชี้ให้ดูดวงดาวนะคะบอกว่าดวงดาวที่มีแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าเนี่ยบางดวงก็เป็นดวงดาวที่ตายไปแล้ว แต่แสงสว่างยังอยู่เรายังมองเห็นอยู่นี่ จบที่หน้านี้เลยค่ะ Still they shine in the evening skies. Love like starlight never dies. อ๋อหนังสือเล่มนี้มีความน่ารักอยู่อีกอย่างหนึ่งคือคำคล้องจองนะคะในทุกๆสองบรรทัดนี่ Night bright glow ago อ่าประมาณนี้ก็จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีความคล้องจอง เป็นหนังสือที่ครบเครื่องพอสมควรแล้วก็รูปเนี่ยน่ารักมากๆ น้อยแต่มากเป็นหนังสือเล่มที่ชอบเล่มหนึ่งนะคะ หนังสือนิทาน สิบห้า ปีแล้วด้วย คลาสสิกจริงๆนะคะ ใครสนใจก็แนะนำไปยืมไปซื้อหามาอ่านกันได้ ถ้าชอบหนังสือนิทานนะคะ รีวิวหนังสือนิทาน ซึ่งช่องของเราเราตั้งใจจะรีวิวหนังสือนิทานให้ครบสักหลายๆร้อยเล่มอาจจะสักพันเล่มนะ <laughs> อยากจะอยากจะรีวิวประมาณนั้นเลย เพราะว่าหนังสือนิทานน่ารักน่ารักบนโลกนี้มีเยอะมากนะคะ ก็ฝากติดตามช่องแล้วก็กดไลค์กดแชร์สำหรับคุณแม่คุณพ่อนะคะ ด้วยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า